ดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์นี้เป็นอีกหนึ่งวันจันทร์พิเศษนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงวันนี้นะคะเป็นวันของ President Intensive Training ซึ่งก็มีประธานนะคะจากทั่วประเทศเลยมาเรียนรู้เพื่อที่จะไปขับเคลื่อน แล้วก็ช่วยกันสร้างชุมชนของเราให้เข้มแข็งนะคะ ถึงจะเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่หยุดที่จะให้ข้อมูลและให้ความรู้คอนเทนต์ดีๆ mindset ดีๆกับเพื่อนสมาชิกเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์กันนะคะ มาดูค่ะว่าวันนี้เรื่องราวที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องของอะไรนะคะพี่จึงไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งค่ะ เรื่อง สิบสอง กฎทองคำของคนใช้สมองเป็น ก็เห็นแล้วว่าเออคอนเทนต์ในเรื่องนี้มันน่าสนใจ มันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันเรานั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำได้ดีขึ้น ก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แน่นอนว่าเรื่องของสมองนะคะเป็นเรื่องสำคัญ มาดูกันนะคะว่า สิบสอง กฎทองคำของคนใช้สมองเป็นจะมีอะไรบ้างไปกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าสมองของเราเนี่ยชอบการเคลื่อนไหว นะคะ ถ้าเกิดเราคิดว่าการนั่งนั่งนิ่งๆ จะทำให้สมองทำงานที่สุดเนี่ยมันไม่จริงเลยนะคะ คิดเขาบอกว่าคิดใหม่ค่ะ สมองของคุณต้องการการเคลื่อนไหว ถ้าอยากทำงานให้ดีขึ้นก็ต้องเคลื่อนไหวให้มากขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นคนที่ active นะคะ เราเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดเวลา หรือเราเป็นคนที่ตลอดทั้งวันนั้นเรามีการจัดสรรนะคะ เวลาทำงาน เวลาเดิน เวลาออกกำลังกาย เวลาในการเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสมลงตัว อันนั้นแหละค่ะจะทำให้สมองของเรานั้นตื่นตัวที่สุด คนที่นั่งเฉยๆ นิ่งๆ นานๆ หรือไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ active life สมองจะไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะมันเหมือนกับสมองมันไม่ค่อยได้ได้เคลื่อนที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว ก็จะทำให้เรานั้นอาจจะง่วงเหงาหานอนได้เห็นไหมเขาถึงบอกว่าเวลาถ้าเกิดเราง่วงนอนหรือเวลาเรารู้สึกรู้สึกว่าพลังงานตก ให้เราลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่มัน active นั่นแหละค่ะ เพราะสมองของเราชอบการเคลื่อนไหวนั่นเอง อย่าลืมนะคะ การที่เราจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะต้องเป็นคนที่ active play an active role เพราะว่าสมองชอบการเคลื่อนไหวค่ะ นั่นคือข้อที่หนึ่งนั่นเองไปต่อกันที่ข้อที่สองกันเลยค่ะอ่าข้อที่สองเขาบอกว่าหลับให้ดีสมองทำงานดี อย่าคิดว่าการนอนแค่สี่ชั่วโมงนั้นพอแล้ว แล้วการนอนสี่ชั่วโมงจะทำให้เราตื่นขึ้นมาสมองสดใส อันที่จริงเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ การนอนเต็มๆก็คือกุญแจสำคัญในการใช้สมองอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะช่วงเวลากลางวันนะคะ ตามระยะเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก หรือพระที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า circadian rhythm นะตอนที่ฟ้าสว่างเราตื่นขึ้นมาปฏิบัติภารกิจทำหน้าที่ทำงานอะไรใดต่างๆ active นะคะใช้ชีวิตอย่าง active แต่พอพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็คือสมองเราก็จะต้องเริ่มพักผ่อนแล้ว ดังนั้นการที่เรานอนตามจังหวะนะคะของพระอาทิตย์คือฟ้ามืดแล้วก็รีบเข้านอน ฟ้าเอ่อสว่างเราก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมองก็จะทำให้ได้ได้รับได้หลับแล้วก็พักผ่อนอย่างเต็มที่ก็จะทำให้เรานั้นทำงานได้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นข้อที่สองค่ะ หลับให้ดี สมองของคุณจะทำงานดี ไหนใครที่คิดว่าจากนี้ไปหลังสี่ทุ่มจะเลิกไถโซเชียลมีเดียให้พันธสัญญากับตัวเอง เพราะบางทีเราบอกตัวเราเองว่าขอเช็คโซเชียลมีเดียสัก ยี่สิบ นาที แล้วเราก็ไถเข้าไปใน Facebook หรือ Instagram เป็นไงคะ ยี่สิบ นาทีไม่มีอยู่จริงค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นว่าเราใช้เวลาอยู่บนเรื่องของการที่ไปส่องเรื่องของชาวบ้านอยู่เป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงผ่านไปเร็วมาก กว่าจะรู้ตัวอีกทีหนึ่งเที่ยงคืนซะแล้วนะคะ เอาใหม่ค่ะ ถ้าคุณอยากให้สมองของคุณทำงานดี ต้องหลับให้ดี และที่สำคัญค่ะ จะต้องหยุดนะคะ พวก blue screen สกรีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสกรีนโทรศัพท์มือถือหรือสกรีนทีวีก็แล้วแต่ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน เพราะการที่เรานะคะ ลดแสงต่างๆเหล่านั้น หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนจะทำให้สมองของเราค่ะ ได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าเราส่องมือถือนะคะ จนถึงเวลาเข้านอนหรือดู Netflix จอทีวีจอใหญ่ๆแสงสว่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลือกเรื่องที่มันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวทำให้ดูแล้วเหนื่อยใจเหนื่อยกายฆาตกรรมสยองขวัญอะไรแบบนั้นนะคะ ก่อนนอนคุณกำลังทำร้ายสมองของคุณค่ะ เพราะสมองของคุณจะไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ หนึ่ง ถูกทำร้ายด้วยแสงต่างๆที่มันกระทบเข้าตาไปถึงสมอง สอง นะคะ เรื่องราวต่างๆที่คุณดูก่อนนอน มันจะทำให้สมองของเรานะมีสิ่งตกค้างหรือมีตะกอนอยู่ เวลาที่เรานอนสมองก็อาจจะหลับได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ ให้สัญญากับตัวเองค่ะ ถ้าคุณรักตัวเอง และคุณอยากให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หลับให้ดี สมองของคุณจะทำงานดี หยุดแสงสีฟ้า หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอนเป็นอย่างน้อย นั่นคือข้อที่สองค่ะ ไหนใคร commit ที่ทำข้อนี้ คีย์เลขสองเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะ คีย์เลขสองเข้ามารัวใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่สามค่ะกฎ สิบสอง ข้อของคนที่อยากจะใช้สมองให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าสมองชอบเรื่องตื่นเต้น ถ้าคุณทำงานที่น่าเบื่อสมองของคุณจะหลับเร็วขึ้น แต่ถ้าคุณอยากเก่งขึ้น ลองหาอะไรใหม่ๆทำ ใส่สีสันให้กับชีวิตนะคะ บางคนบอกว่าอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้ว ไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ใช่นะคะ ยิ่งอายุเรามากขึ้น เราควรจะต้องใช้สมองของเราให้ active มากขึ้น ทำกิจกรรมใหม่ๆที่เราอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อน เพิ่มสีสันจะทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะเป็นมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะเรียนรู้นานแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสทำสักที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนเต้นรำเรียนเครื่องเรียนดนตรีหรือเรียนภาษาอะไรใหม่ๆ อย่ากลัวนะคะ เพราะว่าสมองค่ะชอบสิ่งที่ตื่นเต้น คุณจะคีปให้สมองของคุณ active ได้ และสมองคุณจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณใส่สีสันให้กับมัน ลองทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆตลอดเวลา อันนั้นแหละค่ะจะทำให้สมองของเรา active แล้วก็ตื่นตัวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากขึ้น ใครตั้งมั่นว่าอยากจะเรียนทักษะอะไรใหม่ๆ จากนี้ไปคุณคีย์เลขสามเข้ามารัวๆใน chat box เลยนะแล้วคุณเขียนเข้าไปใน Things to do list ของคุณเลยค่ะ ว่าคุณมี commitment ในการเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆ อีกสักหนึ่งหรือสองทักษะจากนี้ไปในปีหน้านะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่สี่ค่ะนะคะข้อที่สี่เขาบอกว่าการเรียนรู้ไม่ใช่การจดจำนะคะ สมองไม่ได้ทำงานที่ดีที่สุดตอนที่คุณพยายามจำทั้งหมดในครั้งเดียว แต่การเรียนรู้คือการทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณจริงๆนะคะ lifelong learning แต่ทำให้มันเป็น part หนึ่งของชีวิตของคุณก็ทำให้คุณเนี่ยทำงานได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้น เพราะการเรียนรู้ไม่ใช่การจดจำค่ะ การเรียนรู้คือการ learning by doing เหมือนกับการอยู่ใน บี เอ็น ไอ นะคะเรามาเข้ารับการอบรมแล้วเรียนรู้ทักษะนะคะ ทฤษฎีต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงไปปฏิบัติอย่างอย่างอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ present สามสิบ วิของเราตามโครงสร้างที่ บี เอ็น ไอ แนะนำการ looking for ที่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นั่นคือข้อที่สี่ค่ะไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลขสี่เข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะคีย์เลขสี่เข้ามารัวใน chat box เลยแล้วไปต่อกันที่ข้อที่ห้าค่ะนะคะ สมองชอบความท้าทายค่ะ สมองจะเติบโตเมื่อคุณท้าทายมัน อย่ากลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ หรืออย่ากลัวที่จะลองทำอะไรที่มันยากมากขึ้นบ้าง เพราะสมองของคุณจะแข็งแรงขึ้น เซลล์สมองของเราจะเกิดการเชื่อมโยงมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ รูปลองดูนะคะ ภาพนี้ก็ดูน่าสนใจเหมือนกันเนาะ ลองดูว่าเราจะสามารถทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เป็นการท้าทายสมองของเรา ทำให้สมองของเราตื่นตัว เซลล์สมองของเรามันเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้น เมื่อนั้นล่ะค่ะ จะทำให้เราสามารถทำงานและใช้สมองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลขห้าก็มาดูใน chat box แล้วไปต่อกันที่ข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกนะคะ เขาบอกว่าใช้มือช่วยสมองค่ะ ถ้าคุณคิดว่าแค่คิดก็พอบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่ การใช้มือทำให้สมองทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การทำ goal setting ถ้าบางทีเราคิดลอยๆอยู่ในสมองนะคะ เอ่อ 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 เป้าหมายนั้นมันแลดูก็จะเลือนลาง แต่คุณลองดูนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรคุณลองเขียนค่ะ เขียนเป้าหมายของคุณในหนังสือในสมุด หรือในที่ที่คุณเห็นชัดๆ สมองของคุณจะค้นหาวิธีการการที่ทำให้เป้าหมายของคุณนั้นเป็นจริงได้ เมื่อคุณใช้มือเขียนหรือบันทึกเป้าหมายของคุณลงไปให้ชัดเจน ยิ่งชัดเจน ยิ่งทรงพลัง ยิ่งเห็นภาพชัด สมองจะยิ่งสั่งการได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นลองดูค่ะ ใช้มือช่วยสมอง เวลาที่คุณมีโปรเจกต์หรือมีความคิดอะไรในใจ นะคะ อย่ามัวแต่ให้มันล่องลอยอยู่ในสมองคุณค่ะ เขียนออกมาขีดออกมานะคะ หรือมีเป้าหมายอะไรก็เขียนใส่ในในหนังสือและในสมุดค่ะ อันนั้นล่ะค่ะจะทำให้สมองของเราเชื่อมโยงและค้นหาทางออก และค้นหาเป้าหมายและหาวิธีที่ทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้นนั่นเอง มีงานวิจัยค่ะว่าคนที่เขียนเป้าหมายของตัวเองนะคะในชีวิตมีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายสูงกว่าคนทั่วไปมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าการที่เราคิดในสมองแล้วเราเขียนลงมา จะทำให้เรามีภาพจำมากยิ่งขึ้น สมองของเราก็จะค้นหาวิธีเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง นั่นคือข้อที่หกนะคะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้ลองนำไปใช้ดูค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่เจ็ดเลยค่ะนะคะกฎของการใช้สมองให้ดียิ่งขึ้นเขาบอกว่าข้อที่เจ็ดค่ะ สมองไม่ชอบการมั่ว หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการทำ multitasking เป็นการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่จริงๆตามหลักการค่ะ เวลาทำอะไรอย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน สมองจะทำงานได้ดีกว่าถ้าคุณโฟกัสกับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวนะคะ What you focus on will expand สิ่งที่คุณโฟกัสหนึ่งสิ่งทำกับมันเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รีบทำให้เสร็จเป็นงานๆไป อันนี้ค่ะ สมองของเราจะได้มีเวลาโฟกัสอยู่กับงานตรงหน้าได้อย่างชัดเจนมากที่สุด จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไปต่อกันที่ข้อที่แปดเลยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีดีกับสมองนะเขาบอกว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีสมองจะทำงานได้ดีขึ้น เพราะความสุขจะช่วยให้เพราะความสุขจะช่วยให้ความคิดของเราคมคายขึ้นไหมคะ เหมือนกันค่ะใน บี เอ็น ไอ นะคะ หลายๆข้อนี่ลิงก์กับ บี เอ็น ไอ ได้เป็นอย่างดีเลยถูกไหมคะ การที่เรามีเพื่อนมีชุมชน มี community ที่เรารักและปรารถนาดีต่อกัน ช่วยเหลือกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อันนี้แหละค่ะ มันส่งเสริมให้สมองของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้น เพราะเมื่อเรามีความสุขกับคนรอบข้าง หรือมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง สมองเราปลอดโปร่งจิตจิตใจเราแจ่มใส ก็ทำให้เรานั้นสามารถใช้สมองของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง มีงานวิจัยเช่นกันค่ะว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่ากับคนในครอบครัว เพื่อนหรือมีญาติสนิทอันนั้นล่ะค่ะ จะทำให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมายขึ้น และทำให้สมองของคุณดีขึ้นด้วยนั่นเอง นั่นคือข้อที่แปดค่ะ คีย์เลขแปดเข้ามาดูใน chat box เลยนะคะ ขอบคุณยินดีชื่นชมนะคะ แล้วก็ดีใจกับสมาชิกทุกๆคนที่มีชุมชนที่ยอดเยี่ยม เพราะถ้าเรามีชุมชนที่ยอดเยี่ยมใน chapter ของเราในชุมชนของเรา ก็จะทำให้เรานั้นมีสายสัมพันธ์ที่ดี สมองของเราก็จะมีความสุข แล้วก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่างกับคนที่อยู่บ้านคนเดียวเหงาๆ อันนั้นไม่ดีค่ะ เพราะสมองไม่ได้ถูกปลดปล่อยนะคะ ศักยภาพออกมาใช้ ไปต่อกันที่ข้อที่เก้าเลยค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เขาบอกว่านั้นถึงแม้ว่าเราจะชอบการ active ชอบความท้าทายอะไรใดๆใดๆแล้วก็ตาม สมองก็ต้องการการพักด้วยเช่นกันนะคะ อย่าหักโหมเกินไป หลายๆ ครั้งสมองก็ต้องการพักบ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณทำงานเต็มที่แล้ว work hard play hard อย่าลืมที่จะ relax ด้วยนะคะ unwind ค่ะทำให้สมองของเราได้ผ่อนคลาย มันจะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณได้มีเวลาให้สมองของคุณได้พักผ่อน บางครั้งง่ายๆนะคะ การนั่งสมาธิ ห้า นาทีต่อวันก่อนเข้านอน หรือ ห้า นาทีตอนตื่นขึ้นมาตอนเช้า มันก็จะเหมือนกับเป็นการทำให้คลื่นสมองของเราได้มีการพัก ได้มีการ recharge เต็มที่ และนั่นแหละค่ะจะทำให้เราพร้อมนะคะ มีวันที่ยอดเยี่ยม เพราะสมองของคุณก็ต้องการการพักด้วยเช่นกัน ไปต่อกันที่ข้อที่ สิบ เลยค่ะ ข้อที่ สิบ นะคะ สมองคือเครื่องมือที่ต้องใช้ทุกวันนะคะ เป็นจริงตามนั้นเลย สมองของสมองส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้นานๆ เซลล์สมองตรงส่วนนั้นมันก็จะฝ่อไป ลองคิดดูสิคะ ง่ายๆเลยตอนเราเป็นเด็ก เราเรียนบวกลบคูณหารถอดสมการ square root อะไรนู่นนี่นั่น เราเก่งมากเลยสมองเราวิ่งปุ๊บป๊าดปุ๊บป๊าดถูกไหมคะ แต่พอเรามาทำงาน เราอาศัยเครื่องคิดเลขในการบวกลบคูณหาร หลายๆ ครั้งบวกลบคูณหารเลขหลักง่ายๆ ตอนนี้เราทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราไม่ได้ใช้มานาน สมองส่วนนั้นเราไม่ได้ใช้ เราใช้เครื่องคิดเลขแทน นั่นแหละค่ะ สมองส่วนไหนที่ไม่ได้ใช้ เซลล์สมองส่วนนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วยเช่นกัน เพราะว่าสมองคือเครื่องมือที่ต้องใช้ทุกวันค่ะ ดังนั้นอย่าไปอย่าปล่อยให้สมองของคุณฝุ่นเกาะค่ะ ใช้มันทุกวัน เช่น อ่านหนังสือ เรียนรู้หรือแก้ปัญหาอะไรใดๆต่างๆ ก็จะทำให้เรานั้นมีสมองที่คมขึ้นเฉียบขึ้นนั่นเอง เพราะสมองคือเครื่องมือที่ต้องใช้ทุกวัน ไปที่ข้อที่ สิบเอ็ด เลยค่ะเหลือแค่ สอง ข้อเท่านั้นนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อสมองเนาะ ถ้าคุณทำงาน ถ้าถ้าเกิดที่ทำงานมันเป็นที่ที่แย่ๆ สมองก็ไม่สามารถทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นนะคะ เลือกสภาพแวดล้อมที่ดีให้สมองของคุณได้ฟื้นตัวและทำงานได้อย่างเต็มที่ สิ่งแวดล้อมมีผลมากๆ ถ้าเราทำงานในพื้นที่ที่รีแลกซ์ผ่อนคลาย เรามีเพื่อน มีสังคม มีชุมชน มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีหัวหน้าที่ดี มีลูกทีมที่ดี อันนั้นล่ะค่ะจะทำให้สมองเราได้ผ่อนคลายและได้ปลดปล่อยพลังของสมองได้อย่างเต็มที่นะคะ ไปต่อกันที่ข้อ สิบสอง ค่ะ ข้อ สิบสอง คืออะไรเอ่ย ข้อ สิบสอง นะเขาบอกว่าสมองต้องการการเติมเต็มนะคะอย่าอย่าให้สมองของคุณรู้สึกขาด ต้องเติมความรู้ใหม่ๆเข้าไปตลอดเวลา เพราะสมองชอบอะไรที่ท้าทายและไม่จำเจ lifelong learning ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเรียนรู้มันอ่านหนังสือ มันเข้าอบรมสัมมนาแล้วเติมความรู้เหมือนเติมของให้กับสมองของคุณเป็นประจำอยู่บ่อยๆ ก็จะทำให้สมองของเรานั้นตื่นตัวและก็ทำงานได้อย่างมี ประสิทธิภาพที่สุดนั่นเอง ไปที่สรุปเลยค่ะ หน้าสรุปเลยนะคะ สิบสอง กฎทอง สิบสอง เคล็ดลับลับคมสมองมีอะไรบ้าง หนึ่ง สมองชอบการเคลื่อนไหวค่ะ อย่าอยู่นิ่งๆทั้งวันนะคะ ไม่ดีค่ะ อันที่สองค่ะ หลับให้ดีสมองของคุณก็จะทำงานได้ดี อันที่สาม สมองชอบทำสิ่งที่ตื่นเต้น เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ สี่ การเรียนรู้ไม่ใช่การจดจดจำ แต่คือการลงมือทำและให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณนะคะ ห้า สมองชอบความท้าทายค่ะ หก ขยับมือกระตุ้นสมองของคุณบ่อยๆนะคะ เจ็ด ค่ะ สมองไม่ชอบการมั่ว อย่า multitasking focus on one thing ทำทีละเรื่อง ทำให้ดีนะคะ แปด ค่ะ ความสัมพันธ์ดี สมองดี เก้า สมองชอบให้มีการพักนะคะ สิบ ค่ะ สมองคือเครื่องมือที่ต้องใช้ทุกวัน อะไรที่ไม่ได้ใช้เซลล์สมองส่วนนั้นมันจะเสื่อมและก็สลายไป สิบเอ็ด ค่ะ สิ่งแวดล้อมดี สมองดีนะคะ สิบสอง ค่ะ สมองต้องการการเติมเต็มนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนทักษะใหม่ๆตลอดเวลาในทุกๆวันนะ แต่ตั้งเป้าหมายไว้เลยค่ะว่าทุกๆปีคุณจะต้องเข้าไปเข้าอบรมหรือไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อให้สมองของคุณนะคะยังคง active นะคะ และทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดเวลานั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะ นั่นคือ สิบสอง เคล็ดลับลับคมสมองนะ BNI Business Booster Series วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ลับคมสมองของคุณใช้สมองของคุณให้เฉียบคมทำให้มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ